มีอะไรบ้างที่คนกินเจกินได้และกินไม่ได้ แล้วกินเจไปทำไมกัน กินแล้วมันได้ประโยชน์อะไรบ้าง ประโยชน์อย่างแรกเลยของการกินเจก็คือในด้านสุขภาพครับ เพราะว่าอาหารเจนั้นจัดได้ว่าเป็นอาหารแนวชีวจิต เพราะฉะนั้นการที่เรากินอาหารชีวจิตติดต่อกันเป็นเวลานานๆ ก็จะทำให้ร่างกายนั้นมีการปรับสมดุล แล้วก็ถือได้ว่าเป็นการล้างทำความสะอาดระบบของร่างกายด้วย มีการขับสารพิษออกมาทำให้ระบบไหลเวียนของโลหิต ระบบทางเดินอาหารเนี่ยนะครับ มีประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้น นั่นก็คือสุขภาพก็ดีขึ้นไปด้วย การกินเจก็คือการงดเว้นการกินเนื้อสัตว์ แต่ว่าในความเชื่อของจีนจะมีผักอยู่ 5 ชนิดที่เป็นผักต้องห้ามสำหรับคนกินเจ สาเหตุที่เป็นผักต้องห้าม แม้ว่าผักบางอย่างนั้นจะมีประโยชน์กับร่างกายก็ตาม แต่ว่าคนจีนเชื่อว่าผักทั้ง 5 ชนิดนั้นจะไปทำลายพลังธาตุทั้ง 5 ในตัวเรา ซึ่งพลังธาตุทั้ง 5 ที่อยู่ในตัวเรานั้นก็คือ ไม้ ไฟ น้ำ ดิน และก็ทองหรือว่าโลหะนั่นเองครับ ผัก 5 ชนิดที่ว่านี้ก็คือ หอม กระเทียม กุ้ยช่าย หลักเกียว และใบยาสูบ อย่างแรกเลยคือหอม หอมนี่ถือว่าไปทำลายธาตุน้ำ น้ำก็คือไตในร่างกายของเรา กุ้ยช่ายไปทำลายธาตุไม้ ไม้ก็คือตับ กระเทียมทำลายธาตุไฟ ไฟก็คือหัวใจ หลักเกียวหรือว่ากระเทียมโทนจีนนั้นจะไปทำลายธาตุดิน ดินก็คือม้าม และผักชนิดสุดท้ายก็คือใบยาสูบ ที่จะไปทำลายธาตุทองหรือโลหะ นั่นก็คือปอดของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นการกินผัก 5 ชนิดนี้ในความเชื่อของจีนบอกว่ามันจะไปทำให้ร่างกายของเรานั้นไม่สมดุล มีผลทำให้หงุดหงิดง่าย ฉุนเฉียว โกรธง่าย และอารมณ์แปรปรวนทำให้จิตใจไม่ผ่องใส ซึ่งเป็นข้อไม่ดีของผู้ที่ถือศีลบำเพ็ญปฏิบัติธรรมนั่นเองครับ แต่สำหรับผู้ที่เริ่มต้นการกินเจใหม่ๆ นอกจากงดเว้นการกินเนื้อสัตว์และผัก 5 ชนิดนี้แล้ว ก็ยังมีข้ออนุโลมให้อยู่บ้าง ที่ยังคงกินไข่ไก่ได้ แต่ไม่กินไข่เป็ด หรือไข่ที่มีการผสมพันธุ์ระหว่างตัวผู้กับตัวเมีย ยังคงกินน้ำผึ้งและนมได้ แต่ถ้าเป็นช่วงของเทศกาลถือศีลกินเจเดือน 9 ตลอด 9 วันถือว่าเป็นช่วงของการกินเจแบบสะอาดเคร่งครัด แม้จะเป็นผู้ที่เริ่มต้นกินเจใหม่ๆ อันนี้ก็ต้องงดเว้นการกินไข่ทุกชนิด รวมถึงนมและน้ำผึ้งด้วยนะครับ แล้วพบกับข้อมูลการเริ่มต้นง่ายๆ ในการกินเจและอาหารมังสวิรัติได้ใหม่ สวัสดีครับ